ง ฝนก็จะตกจ้ะฝนก็จะตก จ้ะอันนี้ต่อคลิปที่สามเลยจ้าคลิปที่สาม เดี๋ยวพี่น้องรถ รถกำลังมานกกระเต้นอยู่จ้ะนกมากินแมงพี่น้องธรรมชาติบ้านเฮาเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวหนีฝนจ้ะเกี่ยวข้าวหนีฝน ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะใกล้จะเสร็จแล้ว นกบินร่อน จ้ะพี่น้องบรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้องมามารถเกี่ยวข้าวจ้ามาลงเบิ่งรถเกี่ยวข้าวใกล้จะเสร็จแล้วจ้า จักสิตากได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ยระวังฝนเนี่ยแต่ว่าก็ได้เกี่ยวออกเพราะว่าอั่นข้าวแก่แล้วพี่น้องเบิ่งนกนกก็หลายหลายจ้ะพี่น้องนกมากินแมงจ้ะนกมากินแมงรุมจ้ะเห็นแต่เกี่ยวข้าวเหลืออยู่น้อยคลองเนาะพี่น้องจ้ะเหลืออยู่น้อยๆนกก็บินว่อนมากินนกมากินอั่นแมงเนาะจ้ะมึงพี่น้องเบิ่งนกมากินแมงเต็มอยู่ จ้ะอีกน้อยก็สิเป็นทุ่งนา เดี๋ยวตะคองรถเกี่ยวล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตะคองรถเกี่ยว จะเบิ่งนกพี่น้องเบิ่งนกนกหลายคักนกย่างคักย่างแน่พุ่นน่ะเต็มอยู่พี่น้องมากินแมงจ้ะนกมาหากินแมง บินเซว เบิ่งพี่น้องเบิ่งนกหลายคักหลายแน่ เสียงนกแซวแซว จับเต็มกอฟางอยู่พี่น้อง จ้าเสร็จเรียบร้อยจ้าบิ่งหนึ่งจ้าพี่น้องเดี๋ยวก็มาต่อบิ่งข้างหลังนี่ จ้าบิ่งนี่เสร็จเรียบร้อยจ้า มาแล้วจ้าอุ้มเขาขึ้นมาแล้ว มาแล้วจ้ามาต่อ บิ่งที่สองแล้วจ้าบิ่งที่สองนกก็ตามมาคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งขี่ฝ่ากับพ่อขี่ฝ่าฝนก็จะตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็จะตกเอาเกี่ยวข้าวหนีฝนพี่น้อง จ้าเบิ่งต่อฟางข้างนี้ดีจ้าพี่น้อง จ้าหญ้าก็งามงาม นกก็แซวแซวพี่น้องเห็นนกว่าจับเต็มอยู่มากินแมงเนาะจ้านกมาหากินแมง พูนรถ กำลังไป ไกลๆอยู่พุ่นพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกาเด้อพูน เห็นบ่พี่น้องนกแซวแซวมาหากินแมงเนาะจ้ะเกี่ยวข้าวใหม่ๆเนาะจ้ะบัดนี้แมงออกมาหากิน แมงที่จับอยู่ต้นข้าวพอเกี่ยวข้าวออกแล้วแมงเพิ่นก็ อั่นบินว่อนนกก็มาเก็บกินเป็นอาหารจ้ามาเบิ่งทางนี้ เกี่ยวข้าวทางนี้ต่อจ้ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยมื้อคืนนี้ฝนรินพี่น้องจ้ะมื้อเช้าก็ยังรินอยู่แต่ตอนนี้หยุดแล้วจ้ะหยุดแต่ว่าหั้นมีแต่ลมเนาะจ้ะมีแต่ลมจ้ะ มีแต่ลมก็เลยฟ้าวมาเกี่ยวข้าวออกจ้ะเกี่ยวก็เอาไปขายเนาะพี่น้องจะบ่ค่อยตากกันดอกจ้ะเพราะว่าข้าวอันนี้เป็นข้าวเบาเนาะจ้ะเนาะข้าวเบา มาแล้วจ้ากลับขึ้นมาแล้วจ้ารถเกี่ยว เบิ่งดีบ่พี่น้องเบิ่งรถเกี่ยวนำหนูนาดีบ่ ค่ะพาเบิ่งรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวเป็นไดน้อพี่น้องแดดกำลังออกแล้วจ้าแดดกำลังออกแล้วขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณหลายเด้อที่เข้ามารับชมนำจ้ามื้อนี้บ้านนาก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะที่มาชมนำมื้อนี้พามาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องจ้ะ อย่าลงบิ่งที่สองนะจ้า ฝากเป็นกำลังใจนะจ้าเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อันมาเกี่ยวข้าวอยู่นะ
มาเลย
หน้านี่ล่ะหน้าอัน โน่นอันขี้ตุ้นนี่
เอาหยัง